ตอนนี้พานทิศก็ กำลัง สางอวนเพื่อจะลงวางอวนกลางคืนครับวันนี้ น้ำเริ่มแห้งได้ที่แล้ว พานทิศ อวนกี่เซนครับเนี่ย
3 เซนครับ
อวน3 เซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอวน3 เซน จะหมานหรือไม่หมานครับวันนี้กลางคืน เดี๋ยวต้องลุ้นตอน จบครับผม และสางอวนเสร็จก็จะไปวางกันเลย ไปเช็คอวนดูว่าขาดหรือไม่ขาด
นี่ยังอีกเหรอ
เอาละครับตอนนี้พานทิศก็จะพาเราไปยังเป้าหมายที่จะวางอวนกันนะครับ วันนี้หมายของเราก็จะเป็น ริมเขื่อนอ่าวไข่นะครับเขื่อนกั้นลม เอาแล้วถึงเป้าหมายแล้ว ไม่รอช้า แกะให้ไวครับพันทิศ
ใหญ่ไหม
เอาอวนหัวใหญ่มาครับ จะออกตื่นเต้นหน่อยครับ อย่างยาว ได้ลุ้นได้ลุ้น
ยาวกว่า
เอาพันเอียวมาอยู่ตีล่าง
มันสูงไง
พานทิศปล่อยเรียบร้อยเป็นหน้าที่ผมเก็บ ขนาด3 เซนยังติดหัวแข็งครับประเดิม หัวแข็งติดครับ
แข็งตัวใหญ่มา
นี่โดดตึก
เอาละครับ มีกระโดดครับมีเฮแล้วครับ
ดูหัวแข็งครับดูตัว
เอาไป
อวนขาดหัวอวน
ต่อไปดีเกิน
ตอนนี้ต้องดูยาวๆครับอวนมัน
เดี๋ยว
หัวมันยาว
ครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ปลาติดอยู่หน้าพันทิศ
เดี๋ยวครับใจเย็นครับ
ยังไม่ไหวแล้วปลาตัวมันโตนี่บอกครับ
เดี๋ยวตุ้ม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 มาเพื่อนวะ
เอาอีกแล้วครับ
นี่ครับ
ยาวๆยาวๆวางกลางคืนจะตื่นเต้นอย่างนี้นะครับ
นี่นะครับ ปลากระบอกครับดูตัวครับ
โอ้โห
อ้าวคน บอยครับ
มันอยู่เอาละครับเริ่มตื่นเต้นแล้วครับ
นี่
มีลุ้นมีลุ้น
ใจเย็น เดี๋ยวรอฟ้าตีรอฟ้าตีก่อน
ผ่านเอี่ยวมาครั้งแรกก็จะออกตื่นเต้นอย่างนี้หน่อยครับเดี๋ยวขอดำน้ำเลยนะ
พานเดี่ยวถอยไปอีกครับ
กระตุกมือแล้วอยู่ล่างขาวๆเห็นไหม
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวครับ
โอ้นั่นไงไง
หลุดป่ะหลุดป่ะ ติดอยู่ครับติดอยู่
ไหนครับ
อยู่นู่นครับนู่นครับ
นู่นล่างล่าง
ไหนครับ
นี่ล่างนี่หลุดหรือเปล่า
ไหนครับยังไม่เห็นปลาเลยครับ
เอ้าทำไม
อวนอยู่นี่
อ้าว
อะไรอะ
ทำไมปลามาตายตรงเนี้ย
จับดิจับดิ
ปลาอะไร
โบเคลี
ติดอยู่นี่
ยร์ออกมาเลย
เฮ้ยยังอยู่ไม่ตาย
โอ้ยังไม่ มันไม่ตายครับ
ยังดิ้นเด็กๆจะตายได้ไงฮะ
โอ้โหมันติดอวนจนหมดแรง
โอ้นี่ตัวฮะ
โอ้ยเดี๋ยวหลังเพียบเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เอาครับติดเรื่อยๆครับ
บ่อยเลยนี่
นี่ครับ
กระตุกหัวไหล่อยู่นี่
ฐานบอยครับมานี่ครับ
อ้าวพันบอลก็เดินสะเพลินเลยครับ
เดินไปไหนครับ ไม่ต้องเดินมากครับ
น้ำมันลึกน้ำมันลึก
เดี๋ยว
เอาตุกอีกตุกอีก
แป๊บนึง
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
โอ้นี่ล่างล่าง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ครับใจเย็น ใจเย็นครับ
ดึง
หาตีน
ใจเย็นครับ
ให้ตึงดี
อวนก่อน
แต่สนุกสนุก
กว่าหนูอ่ะ
หาตีนอวนก่อนครับ
หลังๆนี่เพียบเลยครับผมบอกได้เลย
ไหนปลาครับ
นี่ข้างล่าง
กระตุกหัวไหล่เนี่ย
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
นี่ครับปลากระบอกดูทรงครับ
เนี่ย
โอเคครับหมานอยู่
ตื่นเต้นจัง
ไฟสวยสวย
เดี๋ยวผมดึงไม่ได้ครับ
นะฮะ
ไฟหนุนนะครับ
ใบหนุนนะฮะ
นี่โอ้โหดูปลาใบขนุนตัวนี้ครับ
งามจริงครับ
แล้วมึงให้กูตื่นเต้นมั่งงี้
ดู
โอ้ยมึงให้กูตื่นเต้นมั่ง
นี่ครับ นี่ครับ
อ่านเอียวเริ่มน้อยใจนะครับ
ไอ้ห่าเอ้ย
พานบอยมือหลบครับ
อ่านเอียวลากโอนอย่างเดียวเริ่มน้อยใจแล้ว
โอ้ย
ติดหน้าอีกตัวนะ
โอ้ ยนี่ครับ
ใจเย็น
โอ้ยไซส์นี้งามจริง
ปลดทางไหนเอ่ย เดี๋ยวหาวิธีปลดก่อนครับ แป๊บนึงนะครับ
ผ่านทิศไม่ต้องล้นไม่ต้องล้น
นี่ครับ
เริ่มติด
นี่ครับ
ยาวๆแล้วครับ
นี่ครับตัว
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไซส์สวย
นี่ครับดูตัวครับ
ใจเย็น
โอ้ย
ไซส์สวย
ชัดเจนชัดเจน
ไซส์นี้
นี่ครับนี่ดูไซส์ครับ
ดอกนี้
ติดหัวทุกตัวนะครับนี่ครับ
ไซส์นี้มีราคานะครับ
แขกตี้เลยครับ
นี่มีราคา ยาวไปยาวไป
ทำบอยเกะครับนี่มันอยู่ในอวนเนี่ยปลา
โอ้ย
ติดปลดดิ
นี่หมดก่อนแล้ว กำลังกระโดดแล้วครับวงอวนกำลังจะหมด
โอ้ย เพื่อน
นุ่มหน้าอาทิตย์
เดี๋ยวนุกเหยียบตีนอยู่
โอเคโอเคนี่ ตากล้องทางนี้ หนึ่งตัวสองตัว
เกียร์นนจันโดด
เอ้ยบอก ติดคู่ติดคู่ ติดคู่งี้ก็สนุกหน่อย ไม่ต้องแย่งกัน
โอ้โหมีหลายตัวพี่
โอเคโอเคมันยังไม่ติดอ้วน เดี๋ยวมาติด เอา ขอกระชังหน่อย
เอาไหนไปไหนวะเนี่ย
โอ้ติดโอ้ยโดดโดดโดด
ออกมาบอยมานี่ เดี๋ยวพี่เอี้ยวมา
โดดโดด
ไปเลยไปเลยปลดไปเลย
เอาเหยียบตีนเหยียบโอ้ ข้างล่างกุกกักกุกกักเยอะ
เดี๋ยวหาตีนไม่เจอ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่
นี่ดิข้างล่างนะหัวใจติดอยู่
เดี๋ยวทีเดียวอ่ะถอยไปอีกทีเดียวอ่ะทีเดียวเดินถอยไปอีก
ได้ปั๊บ ใจเย็นใจเย็น ล้น
บอยบอยตีหน้าไปเลย
โอ้ยติดยัง
นี่ครับ ตัว
เกี่ยวเอาไปกี่ตัววะ
โดดออกสองตัว
โดนออกวะ
โดดออกโดดออก
หาตีนไม่เจอ
ตีนโอนยาว
หาตีนไม่เจอ เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ไหน
ยื้ย
อะไรโอ้ย
ใจ
ปลาปักเป้าครับปล่อยครับปล่อย
นี่ครับ
แหมติดอวนนี่เอา
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ไม่ได้นะครับอวนขาด ปล่อยปล่อยปล่อย
คือปลาอนุรักษ์ครับ
โอเคครับของน้ำเลย หน้าปลาอะไรครับปลากระบอก
สิครับ
ใช้เครื่อง
ตัวสวยครับตัวนี้ ดูตัวครับ
โอ้สวยครับอย่างนี้ไม่กี่ตัวโล
ตัวหนึ่งครับ บอยครับนี่ตัวครับ
ติดนิ่มๆเลยตัวนี้
โอ้ นี่ตัวนี้ครับ
ติดนิ่มๆ
โอ้ไซส์สวยจัด
ไอ้นี่แกงเผ็ดสวยจัดครับผม
ทำอะไรกันครับ
ดูตัวครับ
ทำอะไรกัน
หัดเหี่ยวชักน้อยใจนะครับลากตะตีนอวน
ทำไมผมไม่เห็นผมเห็นปลาเลยครับ
ลากตีนอวนไม่ได้มีบทบาทครับ
เห็ดขนใหญ่เห็ดขนใหญ่อยู่ในอวนจับอยู่ในอวนอยู่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหนแล้ว
ไหนอะ
เห็น
เดี๋ยวต้องออกมานี่ออกมาหลัง
เราต้อง
โอ้เห็ดคน
ก็ เดี๋ยวออกหาย
อุ้ย
ตัวยังใหญ่แต่ยัง โอ้ยใส่มี
ไม่ใช่ คนละตัว
เอามีตัว
อันนั้นใหญ่กว่านี้อีก
ตากล้องเราบอกมีใหญ่กว่านี้ครับ
ปลาลอดช่องผ่านเอี่ยวหมดครับ
ขับตีนอวนอยู่เนี่ยตีนกูเนี่ย
โอ้ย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 
สวย
โอ้ยท้าย
ทิศตีเลยทิศตีอวนนี่
โอ้ยโอ้ย
ตีน้ำไปเลยเออตีไปเลย
โอ้ยปลากระบอกใหญ่กระโดด
อีจันหรืออีบอไม่รู้ มาไปแล้วมั้ง
โอ้ยอ
ขาดอ่ะไม่ขาดไม่ขาดอ่ะ
ยู่ติดอวนวางนี่
ไหน
ติดอวนอยู่ นั่นนะข้างหน้า
โอ้ย
โอ้ยกระโดดโอ้ย
ช็อตนี่สุดใจฟันท้ายว่ะ
โอ้ย กระโดดเต็มอวนนะครับ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดวะโอ้ย
อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่
อยู่บ้าง
อยู่นี่นี่
โอ้ยติดอยู่หน้าครับ
เดี๋ยว ติด
เดี๋ยว
ติด
ละ
อย่าดึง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 
อยู่หน้าเดี๋ยวปลดก่อนแล้ว
เดี๋ยวนะ
อย่าดึง
อย่าดึงมันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะขาด
อย่าดึง อย่าดึงอย่าดึงนะ
เดี๋ยว
อย่าดึงนะ
หาที่จับหักคอก่อน
โอ้ย
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ไอ้บ้าปีกูจะขอเหหลันที่เก
อย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยโอ้ยโดน
เฮ้ยอย่าดึงอย่าเดินไปเพื่อนจะเดินไป
เปียก
เดี๋ยวมาเนี่ย
โอ
เดี๋ยว
อยู่นี่
้
อยู่ในวงโอ้ยติดโอ้ยอยู่
เดี๋ยว
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวกูเหยียบตีนอ้วนหมดเลยนะเนี่ย
โอเคโอเค โอ้ยยังว่างอยู่
โอ้ย
โอ้ยช็อตนี้
โอ้ยที่โอ้ยนี่คือจุก
สวยงามจัด ไหนยัง
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวตัวหนีเนี่ยดักตบอยู่นี่
เฮ้ย
โอเคโอเค
เอาตัวเอาก่อนทิศ
บอยจับบอยจับบอย
เดี๋ยวบอยแกมาก่อน
ไว้ล็อกคอไว้ก่อน ต้องล็อกคอเดี๋ยวหลุด
โอ้ยปลาบอกเต็มเลย ปลาบอกหลายตัว
เดี๋ยว
นี่นวลจันทร์อยู่อีกหลายตัว
อยู่ตรงอยู่ตรง
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเก็บมาเดี๋ยวเก็บมาเพื่อนเดินมาด้วย
ดูถ่ายไปบอย
ใช่ปลาบอก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอยู่
อยู่รวบได้ไหม
ขาด
เฮ้ยอยู่
เขาไปเขาในอ้วนเขาในอ้วน
โอ้ยกระโดดโอ้ยหนุกหนาจัง
เฮ้ย บอยบอกเอากลับมานี้บอยหนึ่งละติดละ
มีแต่ปลาบอกเพื่อน
หนึ่งละอยู่นี่ หนึ่งละติด
โอ้ยจับโอ้ย
ใจเย็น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 
โอ้ย โดดต่อหน้าแล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โดดตียัง
บอยจับตัวนี้ก่อน
บอยจ้าบอย
เอา
เร็วบอย
ไปเลยบอย
จับตัวนี้ใหญ่จัด
บอยจับตัวนี้ก่อนเร็ว
โอ้ย หนุกหนานครับ โอ้ยไซนี้โอ้ยดูไซ้นี้ครับ
นี่ฮะโอ ยได้แล้ว สุดยอดเลยโอ้ยโอ้ย
โดนอีกตัวครับ
โอ้ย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 
โอ้ยสองคู่ครับโบ
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยไซนี้
โอ้ย
ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่นั่นครับวางยาสลบก่อน
เคยเห็นไหมครับเนี่ย
เอาก่อนเอาก่อนนี่
ซุปเปอร์ซีเชฟฮะดอกนี้ฮะ
โอ้ยโดดมันจัดครับ
โอ้ยโอ้ยดูมันดิ้น
บอยตีหัวก่อนตีหัวให้บอยก่อน
ช็อตนี้ ว่าทำไมมันเงียบนะ
ผมก็ใหญ่แล้วครับ
นี่ครับผมซุปเปอร์ซีเชฟฮะเป็นไงฮะดูนี่ฮะ
นี่ครับ โอ้ยคู่นี้
บิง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 
ถูกใจจัด เอาไปต่อ สวยงามจัดครับช็อตนี้
เดี๋ยว
นี่ครับนี่เต็ม อวนเลยนี่
ไม่บอย
เดี๋ยวเราถอยหน่อย
ครับพี่
โอ้ช็อตนี้เต็มอวน
นี่ครับ
3 โลไม่อยู่
เฮ้ยข้างหน้านี่ตัวเนี่ย
ตัวน่ะ2 โล
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยนี่หลายตัวนี่ว่ะ
โอ้ยสองตัวครับเก็บอวนมาก่อนกลัวปลาหลุดอ้าวยังไม่ติดยังไม่ติด
นี่ครับเฮ้ย พักบอก นี่ครับอีกตัวครับ
โอ้ย
โอ้ยเนี่ยเพียบเลยเนี่ย
ช็อตนี้ยาวๆครับ
เดี๋ยวนี่ เฮ้ย
ขาวขาวเต็มเลยเนี่ย
เพื่อนตรงนั้นเมื่อกี้ปลดเลย
เดี๋ยวปลดยัง
เดี๋ยวตัวเนี่ย
เอาปลดไอ้ตัวปลดก่อน
นี
โอ้ย่
กูได้แล้ว
ได้หมดปลาครั้งแรกนะ ดีใจครับ
นี่ครับ ดอกหมากครับหนึ่งตัวครับ
เฮ้ย เอาพันเอียวเดี๋ยววังจะหลุด
วะ นี่ครับ
ว่ามือสั่นเลยครับ
นี่อีกตัวครับ ช็อตนี้ยาวเลยครับ
ช็อตนี้มันครับหนานจัด
อ๋อ นี่ครับนี่อีกตัวครับ
ปลาตัวเดียวผมนอนหลับแล้ววันนี้
โอ้ยนี่ครับได้ปลดปลา พันเอียวได้ปลดปลานอนหลับเอาอีกตัว
นี่อีกตัวครับ
ไหลไหลกันยาวๆเลยช็อตนี้
โน่น
เดี๋ยวนะตัวจะเหยียบตีนตัวเสียยายวะเนี่ย
มาอยู่กระหลกหลังนี่เองโอ้โห เดี๋ยวขอปลดสักตัวแย่งพันทิศ
อ๋อครับ อย่ามาเรียกร้องนะครับ
พูดนี่อะไรบอย
โอ้นี่พันทิศ
เบนอีก
นู่นอีก
พัน
นู่นอีก
เดี๋ยวนะครับ
ทางไหนวะเนี่ย
นี่ซ้ายเดียวเลยซ้ายติดอ่ะนี่
ไม้ติด
อีก 3-4 ตัวข้างหลังเลย
โอ้โหไซส์นี้ วงนี้ถึงกับชื่นใจ มีกรีดการ์ดกรีดการ์ด
โอ้ยโดดได้สะใจมากเป็นไงครับจุกไหม
โอ้
เว้ยช็อตนี่สุดยอดเลยนะ
ครับโดน เมื่อกี้โดนไข่ซ้ายหรือไข่ขวาฮะ
นี่นะ
โดนกระทุ้งนะ
ไปว่ามันใจช่วงไม่คิดว่าโอ้ยนี่อะไรไปบอย
นี่อีกตัวครับ
โอ้ย
โอ้ยนี่
โอ้โหมันเลยนะ
ท้ายอวนนี่ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ
2 ตัว 4 ตัว
เดี๋ยวนะครับกดแป๊บนึง กดยังไงครับตัวนี้
มือสั่นครับมือสั่น
เฮ้ยเดี๋ยวกูปิดตีนอ้วนก่อน
จุกครับบอกตรงจุกมาก
5 ตัวฮะ
ผ่านทิศโดนปลากระทุ้งท้องฮะ
5
ถึง
นี่ครับ
ตัว
ขั้นจุก
โอ้โหนี่อีกเต็มเลยครับ
ช็อตนี้ โอ้โหดูไซส์
นี่อีกตัวครับ
แล้วตัวท้ายผมขอนะ
นี่อีกตัวครับ
โอ้โห ปลดกันละวิง
ไม่ต้องรีบครับ
จะหล่นไปทำไมเจ็บมือน่ะ
โอ้นี่
ตากล้องครับ
ตากล้องเหยียบตีนอวนครับ
ถูกต้อง นี่นะครับสำหรับ ผมปลดเอง
โอ้โหไซส์นี้
ผมปลดเอง
นี่ครับสำหรับพานเดียวครับ
พันเดียวพันเดียวนี่
เอง
นี
เฮ้ย่เดี๋ยวอ๋อดูใจเย็นครับ
ให้เขาหน่อยแม่
ขอปลดก็ไม่ได้ปลดปลานะ
นี่ครับ โอ้ยง่ายจัดครับ
เอาออกจากวงอวนด้วยครับ
โอ้ยตัว
เฮ้ยมีอีก
นี่อีกตัวครับ
โอ้โห
ไม่โชว์ของแล้วมาพันเอี่ยว
โอ้โห
โอ้มันเล็กครับผมบอกเลยนะครับว่าอวนผมขาดหลายช่องมาก
วงนี้ประทับใจจัดครับผม โอ้โห ผ่านเอี่ยวถึงขั้นประทับใจนะครับ
ตัวทะลุอ่ะ โอ้ยนี่
ได้ปลดปลาหนึ่งตัวนึกว่าดารถเก๋งฮะ
ฮิวสองตัวเลยฮิวสองตัวเลยฮิวสองตัวเลย
อ้าว
นี่ฮิวสองตัวเลย
ดูความสนุกสนานครับว่าปลาไซส์ขนาดนี้จะไม่สนุกได้ยังไง
นี่ฮิวสองตัวเลย
3 โล
ไหน
แล้วมันก็โดดลอย
โอ้ อ๋อเมื่อกี้เขาไม่ได้เล่นนะครับขอเล่นหน่อย
แหมขอออกกล้องสักนิดนึงล่ะ
โอ้ยได้สองตัวไปนี่ครึ่ง นี่เลยครับผม
หรือว่าเราจะรอพักนึงอ่ะ
เจ๋งจัดครับถือว่าคุ้ม
รอน้ำลงก่อนเนี่ย
ครับคืนนี้ ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เก็บอวนกลับบ้านก่อนนึกกระโดนฝูงไอ้แก้วซะแล้วที่ไหนได้ติด กระเด็นกระเด็นมา 4-5 ตัวเองครับ
ใครเหยียบนะ
ผมเอง นี่ครับผลงานรวมคืนนี้
ใครเหยียบ
พอกินอยู่ พอแบ่งกันกิน
ใครเหยียบ
นี่ไซส์นี้ ไม่ต่ำมา2 โลครับ อ้าวใครขโมยปลาไปหนึ่งตัวครับนี่อันเอียวเปล่า อ๋ออยู่ครบครับ
เล่นงานกูอีก
ครับถ้าใครชอบการหากินแบบ free styles พรานเดี่ยว ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอพานทิพย์สางวันก่อนค่อยกลับ
ไปเดินไปเรื่อยเลย
โอ้ขึ้นล้มเลยอยู่ขึ้นล้มกันเลยนะ เรียกเพียมขุดดิ
ครับ เดินกลับบ้านอยู่ดีๆ เจอปูดำอีกแล้วครับผม หมกสายนี้ก็ได้หมกก่อนหมกก่อน จับยากเอาหมกแล้ว มาที่จะโชว์ไหม
ไม่เอาครับ
อ้าว
มือเปล่า
มือเปล่านะเดี๋ยวเล่นก่อน
จับเลย
เดี๋ยวออกครับออก
ปุบเลย
ตัวเมียเหรอ
โอ้ยตกใจ
ไปไหนล่ะ
อยู่
ทำไมไม่กำเลยอ่ะ อยู่ปะล่ะ
อยู่ครับ โอ้โชว์ก้าวแล้วโชว์ก้าว
โอ้ทิ้งอวนให้กูทิ้งหลังกับเสีย
<laughs> ลากอวนอยู่ครับ หมก
เดี๋ยวเฉยถืออวนไหม
เนี่ย
พลิกอวนมาทางนี้ พลิกอวนมาทางนี้
ก่อนกลับบ้านครับของแถม จับไม่อยู่
โอ้ยอยู่ขึ้นล่มเลยเนี่ย ตัวโตด้วยนะ
ตัวล้ม ตัวนิ้วนางตัวข้อมือแหละ
ตัวไหมเนี่ย
ก็ได้อยู่ครับ
4 นิ้ว
มาแล้ว
3 4 นิ้ว
เคปูนางแหละตัวเมียใคร
ของนาง ปูตัวเมียครับ ถูกใจจริงๆครับก่อนกลับบ้านของแถม ประทับใจกันแล้วครับคลิปนี้ เก็บช็อตก่อนกลับบ้าน สวยงามจริงครับ